You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
มากันในฝั่งของพี่พิสุทธิ์บ้างครับ เชิญเลยครับ
ครับผมก็ ผมเป็นแบบ ไอ้แค่พูดแบบเหมือนมหาสมุทรนะผมพูดแค่แบบย่านน้ำแล้วกันนะเป็นหนึ่งใน segment ที่เขาคุยกันเมื่อวานนะก็ตื่นเต้นมากนะโอ้ไม่เคยเข้า meeting แบบคนเข้าฟัง300คนนะครับจัด2 session session ไทย session ฝรั่งนะครับก็สนุกทั้ง2 session นะครับ โดยภาพรวมแล้วกันผมพูดเมื่อวานนี้เราคุยกันไปแล้วในมุมของ ADVANC คือ
อืม
AISCB นะครับวันนี้ผมมาพูดเรื่องใหม่นะครับที่ผม ได้มาจากที่ ฟังเข้าร่วมประชุมเมื่อวานนี้นะครับเรื่องใหม่ก็คือเรามีโอกาสได้ถามคำถามทางคุณอาทิตย์ด้วยนะครับก็มีอยู่ประมาณสัก3เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือเขา target ว่า AISCB เนี่ยขนาดของสินเชื่อเนี่ยจะขึ้นไปถึง 10,000 ถึง 15,000 ล้านใน2ปี นะครับ อันนี้คือเรื่องที่1แล้วก็ margin ก็ดีด้วยนะครับอันที่2เนี่ยเขาบอกว่าตลาดในประเทศสำหรับตัว personal loan กับ nano finance เนี่ยมันใหญ่พอนะครับยังไม่จำเป็นต้องรีบออกไปต่างประเทศ นะครับอย่างน้อยใน 4-5 ปีนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเขาตั้งไข่ได้เมื่อไหร่นะครับ มีกำไรขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเอาเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ นะครับนั่นคือ3เรื่องที่จริงๆเราถามเยอะกว่านั้นนะแต่เขาก็ไม่ได้ตอบทั้งหมดที่เราถามนะอย่างเช่นเราถามว่าจะแข่งกับ LINE BK ยังไงอะไรเงี้ยมันอาจจะดู คนถามมาจากกสิกรแล้วไปถาม SCB อย่างนั้นก็อาจจะไม่ตอบนะ ประเด็นก็คือถามว่า 10,000 ถึง 15,000 เนี่ยทำได้ไหมนะครับอันนี้ประเด็นที่1ก่อนครับประเด็นของผมก็คือบอกทำได้นะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับถ้าดูจาก LINE BK นะครับเป็นตัวตั้งนะครับ LINE BK เนี่ยเพิ่งจัดตั้งมาเมื่อตุลาปีที่แล้ว นะผ่านมายังไม่ถึงปีดีนะครับก็มีขนาดของสินเชื่อเนี่ยประมาณ 9,000 ล้าน นะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่า target ของเป้าหมายของ SCB ที่จะไป AISCB ที่จะไป 10,000 ถึง 15,000 ล้านใน2ปีเนี่ยอันนี้เป็นไปได้แน่นอนนะครับแล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับเอา 10,000 ถึง 15,000 เนี่ยมาหารกับจำนวน ticket size นะครับเฉลี่ยแล้วกันปกติพวกนี้มันจะปล่อยประมาณ 7,000 ถึง 20,000 นะหมายว่าต่อหนึ่งสินเชื่อนะครับก็จะอยู่ลูกค้าประมาณสัก1 ถึง 1.5 ล้าน นะครับฐานลูกค้านะครับซึ่งก็คิดเป็นแค่ประมาณ 2-3% ของลูกค้าของ ADVANC เอง นะครับดังนั้นเนี่ยเป้าหมายเขาที่จะทำตรงนี้ทำได้ แต่จะไปถึง 10,000 ถึง 15,000 ล้านเนี่ยแน่นอนว่าทุน600ล้านเนี่ยไม่พอ นะก็ต้องใส่ทุนเพิ่มนะครับซึ่งก็อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับ ทั้งสองเจ้าอยู่แล้วในการที่จะใส่ทุนนะครับ อย่างนั้นโดยสรุปครับเราคิดยังไงหลังจากที่ meeting นะครับแล้วก็มีมุมมองเป็นบวกนะครับสำหรับ ADVANC นะครับ ก็พูดย้ำจากเมื่อวานนี้นิดนึงก็คือนอกจากเรื่องของรายได้ใหม่รายได้ส่วนเพิ่มนะครับธุรกิจใหม่ แล้วเขายังเป็นอาวุธติดอาวุธเพิ่มนะครับที่ว่าจะรักษาลูกค้าเก่า แล้วก็อาจจะไปหาลูกค้าใหม่ นะครับมาจากคู่แข่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวดีแน่นอนนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมไม่รู้ไอซ์คิดเหมือนผมหรือเปล่านะ ผมมองว่าดีลนี้เนี่ยดีกับ SCB มากกว่าดีกว่า ADVANC นะครับ
อืม
เหตุผลก็คือ SCB เนี่ยจากเดิมมีฐานลูกค้า 18 ล้าน เข้าไปถึงฐานลูกค้า 43 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยดูเหมือนว่า ADVANC จะเอาลูกค้าไปให้นะครับ อันที่2เนี่ยADVANC เองเนี่ยจริงๆมีทางเลือกนะครับไม่ใช่แค่จะไปกับ SCB นะก็จะเลือกไปกับคนอื่นก็ได้นะครับซึ่งถ้าไปกับพวกที่เป็นแบงค์ด้วยกันก็โอเคเพราะผมเชื่อว่าสุดท้ายแบงค์ก็ไม่ทุบหม้อข้าวตัวเอง อาจจะทุบหม้อเล็กๆแต่ไม่ทุบหม้อใหญ่ๆ นะครับแต่ถ้าไปกับพวกที่เป็นฟินเทคเลยเนี่ยมันจะเข้ามาทุบหม้อข้าวแบงค์ทุกใบ นะครับเพียงแต่ว่าเร็วหรือช้าเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
สรุปของ ADVANC เองก็คือมันเป็นข่าวดีแต่ว่าขนาดของ Upside เนี่ยผมเชื่อว่า ไม่เยอะ นะ
อืม
ผมขนาดผมลองรัน ขนาดของสินเชื่อเนี่ย ถ้าบอมโชว์ตารางที่ผมทำได้ ขนาดของสินเชื่อผมรันให้ไปถึง
ได้พี่
60,000 ล้านเลยนะ ไม่ได้พูดถึง 2-3 พันล้านนะพูดถึง 60,000 ล้านเลยเนี่ยมูลค่าหรือกำไรที่จะส่งต่อมาให้กับ ADVANC เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะ นะครับมันก็ไม่ได้เยอะเพราะขนาดของ ADVANC มันใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาไม่ได้คิดการใหญ่ขนาดที่จะไป disrupt ธุรกิจอื่นเนี่ยอันนี้มันก็เป็นแค่น้ำจิ้มที่มาเติมทำให้ดูมีสีสันแล้วก็ทำให้ดูตื่นเต้น นั่นเองนะครับผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ใน telco เนี่ยไม่ใช่ ADVANC คนเดียวที่ทำนะเราอย่าคิดว่าโอ้ยนี่มันของใหม่จริงๆไม่เคยมีเห็นมาก่อนครับ True เนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้วโดยทำผ่าน True Money นะครับแล้วก็ True เนี่ย เขาไปจับมือกับ Ant Financial ก็คือของ Alibaba นะครับก็คือจากจีนๆด้วยกันนะครับ ก็จริงๆอันเนี้ยเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาแต่เราเดาว่าด้วย time to market ที่เร็วกว่า แล้วก็ทุนก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ขนาดของธุรกิจภายในที่ใหญ่เนี่ยผมคิดว่า ขนาดของสินเชื่อของ True ก็คงไม่ได้เล็ก นะครับแล้วก็มีศักยภาพที่จะไปต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับ DTAC เองนะครับเท่าที่ได้ยินแว่วๆมาเริ่มมีการมาคุยกับ LINE BK นะครับเริ่มขยับเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มองว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรในมุมของ ADVANC นะ แล้วก็แค่พูดถึงแค่ในมุม AISCB นะครับถ้าไปมองในมุมของแบงก์ก็อาจจะดูอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ตรงนี้เข้าไปในประมาณการนะครับเรายังเป็นแนะนำซื้อนะครับสำหรับ ADVANC นะครับราคาเป้าหมาย 207.24 บาทต่อหุ้นครับ
โอเค